เอาเมื่อกี้นี้ครับพี่น้อง วิ่งหลบฝนครับฝนตก ค่ำพอดีครับผม วันนี้คงยังไม่เสร็จครับเหลืออยู่ นิดเดียวครับผม ร้อยเมตรก็เหลืออยู่ประมาณสิบห้าเมตรครับผม สิบห้าเมตร ยี่สิบเมตรครับผมเหลืออยู่ราวๆยี่สิบเมตร ถือว่าขุดได้เร็วบ่ก็โอเคอยู่เด้พี่น้องเพราะว่าใส่ปีกมานะครับ เมื่อวาน เมื่อวานนี้ไม่มีปีกครับขุดโอ้พี่น้อง แทบสิบ่ไปว่ามาเลยนะครับ ใส่ปีกเข้าไปก็โอเคขึ้นนะครับ กัปตันล้นก็ ขุดได้คล่องขึ้นครับ ถ้ามันเป็นดินที่ขุดง่ายๆก็แห้งสีเร็วก็นี่ครับพี่น้อง น่าจะได้วันละร้อยกว่าเมตรอยู่นะครับผมถ้าเป็นดินขุดง่ายนะครับ แต่ถ้าดินแบบนี้นี่ วันหนึ่งหนึ่งร้อยเมตรก็ถือว่า โอเคแล้วครับ เจ้าของหน้าแปลงนี้ค่อนข้างที่จะ สั่นหินครับ ขุดคลองนะครับผมขุดคลองใส่ปีกแบบนี้ก็คือ ถ้าเราคุมปากมันได้ครับผมคุมปากมันได้นี่ก้นมันจะได้เองนะครับเพราะว่ามันจะบังคับเราลงไปเลย ขอให้เรานะครับคุมปากมันได้ก็พอครับ คุมปากคุมระยะปากนะครับ ให้มันได้นะครับ ถ้าคุมปากไม่ได้นี่คือ มันก็จะเว้าจะแหว่งนะครับมันก็จะไม่เท่ากันนะครับ ปรับปรุงปีกไหมครับพี่น้องให้มัน ให้มันโก่งเข้ามาข้างหน้านะครับ ลอง ลองปีกให้มัน เป็นมุมเอียงขึ้นข้างหน้าปุ้งกีครับ นิดนึงครับผม ต้องลอง ต้องเชื่อมฐานรองนะครับเนี่ย ลองด้านหลังนะครับให้มัน ให้มันตะให้มัน ให้มันเอียงครับให้มันเอียงใบมีด ให้มันเอียงใบมีดขึ้นด้านหน้านะครับอันนี้มันตรงครับมันตรง เป็นมุมตรงครับมันก็เลย ขุดต้านแล้วมันก็จะได้องศาที่มัน บานเกินไปครับ มันบานเกินไป ถ้าเราเอียงใบมีดขึ้น ขึ้นหน้าปุ้งกีอีกนะครับมันก็จะ มันจะแคบลงกว่านี้ครับ มุมมันจะได้กว่านี้ครับ และมันก็จะเฉือนดิน ง่ายขึ้นนะครับขุดดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราคอยปรับปรุงไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ ขุดซ้ำนี้ไปก่อนครับ ไม่มีเวลาจอดครับ มีเวลาจอดก็ต้องหาคนเชื่อมอีกแล้วครับ เครื่องมืออุปกรณ์อีกแล้วครับ โอ้เยอะนะครับพี่น้องการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆครับ อุปกรณ์นี่ต้อง ตู้เชื่อมนะครับ แล้วก็ ประแจครับประแจรุ่นใหญ่ๆนะครับ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ใช้แรงเยอะครับผมในการ นั่นนะครับ แยเบอร์ใหญ่ๆก็หายากครับ แล้วก็แป๊บที่จะ ดึงครับดึงโอ้ หมุนยากเลยครับพี่น้อง มันแน่นครับ เอาวันนี้ได้แค่นี้ครับผม เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม พรุ่งนี้ต่ออีกนิดนึงก็น่าจะจบแล้วครับก็เตรียมตัวย้าย แปลงครับผม ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวด้วยครับผม สายการทำงานครับ อืม ปัญหาหน้างานครับผมในแต่ละวัน อัปเดตให้พี่น้องได้ ชมได้สัมผัสนะครับ การที่ ใช้ชีวิตนะครับอยู่กับแมคโครครับเป็นยังไงในแต่ละวันครับผม ปัญหาการทำงานในแต่ละครั้งครับ แต่ละจุดครับผม เป็นจังไดครับพี่น้อง เบิ่งเอาสัมผัสเอาครับ นี่คือความจริงครับ ของอาชีพสายจกนะครับ มันไม่สวยหรูอย่างที่คุณเข้าใจนะครับ อย่างที่คุณคิดนะครับ หลายๆคนเข้าใจคิดว่ามันจะดีเลิศนะครับ สวยหรูนะครับ ไปไซเขาก็เอิ้นเสียเอิ้นโอ้รวยเนาะผู้มีแมคโครนี่ครับ จริงแล้วมันบ่ใช่เลยครับมันเป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง คนที่มีแมคโครทุกวันนี้ก็เปรียบเสมือนกับคนรับจ้างธรรมดาครับ อ่า รับจ้างครับ รับจ้างทำงานครับ เป็นลูกจ้างนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นลูกจ้างนะครับ คนที่เขาจ้างเรามาทำเนี่ยคือนายจ้างนะครับ คือนายจ้าง เพียงแต่ว่าไม่ได้ใช้แรงงานตัวเองในการที่จะไปรับจ้างนะครับ ก็คือใช้เครื่องจักรนะครับ แรงงานของเครื่องจักรนะครับ ที่ต้นทุนที่ซื้อมาก็ค่อนข้างสูงนะครับ อืมบวกกับแรงงานของคนขับนะครับ อืมก็ได้เป็นผลงานแบบนี้ออกมานะครับผม ใครที่จะเป็นนายจ้างเรานะครับ เราก็ทำให้คนนั้นครับ คนไหนที่ไม่ได้เป็นนายจ้างเรา เราก็ไม่ได้ทำให้นะครับ <laughs> ผู้ใดจ้างเฮานี่คือเจ้านายเฮานะครับ อืม